ไทกรดีกว่าสวัสดีครับท่านไทกรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมไทกรครับ
ท่านไทกรครับ
ครับผมท่านบรรณวิทย์และก็น้องออยครับ
ท่านไทกรรู้สึกว่าเป็นพลเมืองชั้นสองไหมครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีเอ้ยไม่ใช่รัฐมนตรีเว้ยเขาเป็นรองนายกแล้วสมศักดิ์สมศักดิ์เขาบอกว่า
ค่ะ
ครับ
ไปยุ่งมากจะไปได้เดี๋ยวจะ แจ้งฟ้องให้ชิบหายหมดเลยเดี๋ยวเอาไงอ่ะ ถามทักษิณป่วยก็ไม่ได้ถามนี่ก็ไม่ได้สมศักดิ์ฟ้องหมดอ่ะเอาไงอ่ะสมศักดิ์ขู่คณะกรรมาธิการตำรวจเลยระวังถูกฟ้องหากบุกเยี่ยมทักษิณเออเอาวะ
เอ่อ เอ่อก็มันเป็นการใช้กฎหมายที่ ผมดูเหมือนการใช้กฎหมายแบบนี้เป็นเป็นการใช้กฎหมายปิดปากนะครับ
ค่ะ <chuckles>
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับเราก็โดนฟ้องปิดปากมาหลายทีแล้วนะเออ
ครับผม
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้นี่ครับ ท่านนักโทษ ชายทักษิณ ท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ในบังคับของกฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาตินะครับ ท่านไม่ได้อยู่ในบังคับของพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้นักโทษชายทักษิณชินวัตรอยู่ในบังคับของ กรมราชทัณฑ์
อืม
เพราะเป็นนักโทษ
อืม
จึงไม่ได้มีสิทธิ์ในการที่จะไปใช้พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติไม่มีสิทธิ์ไปใช้พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารถือว่าตอนนี้ เป็น บุคคลที่อยู่ภายใต้การบังคับของกรมราชทัณฑ์
อืม
กรมราชทัณฑ์จะต้องดูแลและก็ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดของนักโทษชายทักษิณ
ค่ะ ค่ะ
การกระทำของกรมราชทัณฑ์ต่างหากที่กำลังขัดต่อกฎหมายของตนเอง
อืมน่าฟัง
อืม ใช่
น่าฟังน่าฟัง
เรื่องนี้นี่นักนักกฎหมายเป็นคนบอกผมเองนะครับเมื่อวานนี้ผมคุยกันเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นการพูดกฎหมายที่
ครับ
ตะแบงเข้าข้างตัวเอง
ครับ ครับ
อันนี้ก็ยังยังไม่มีข้อสรุปนะครับแต่นักกฎหมายทั้งหลายเขาก็บอกพวกที่เขาเป็นทนายความใหญ่ๆก็บอกว่าไม่ใช่ตอนนี้ ท่านไม่มีสภาพเป็นบุคคล ตามกฎหมายอื่นท่านมีสภาพเป็นบุคคลตามกฎหมายของราชทัณฑ์เป็นคนที่ต้องคำพิพากษาให้ติดคุกอยู่ภายใต้การบังคับของ
เออ อืม
กรมราชทัณฑ์ดังนั้นกรมราชทัณฑ์ก็จะต้องมีหน้าที่ชี้แจงทุกอย่างที่พี่น้องประชาชน
ค่ะ
ข้องใจและก็สงสัย โดยเฉพาะเรื่องของการนอนโรงพยาบาลต่อเนื่องยาวนานหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ค่ะ
โดยไม่เปลี่ยนนะครับปกติที่ผมสอบถามไปที่ ราชทัณฑ์นะครับปกติการนอนโรงพยาบาลนอกนี่บางคนก็มานอนเจ็ดวัน
ครับ
แล้วก็กลับเข้าไปที่เรือนจำ
อืม
อีกสองสามวันก็ออกมาใหม่
ค่ะ
ยาวนานที่สุดก็ประมาณยี่สิบวัน แล้วก็ถ้าหนักที่สุดก็สามสิบกว่าวันแล้วก็กลับไปที่เรือนจำแล้วก็ออกมาใหม่อีกจะเป็นอย่างนี้ตลอดครับการนอนต่อเนื่องยาวนานเนี่ยไม่มีในประวัติเลยนะครับ
อืม
นี่คือเรื่องที่ราชทัณฑ์เขายังไม่เปิดเผยเขามีแต่บอกว่าคนมารักษาข้างนอกเยอะมาอยู่ข้างนอกเยอะแต่ไม่มีการรักษาพยาบาลแบบนอนต่อเนื่องยาวนานแบบนี้นะครับ
อืม
ร้อยวันนี่มันโรคอะไรครับท่านไทกร
นี่ต้องให้ข้อมูล
ร้อยวันนี่ผมว่าโอ้มันโรคแบบว่า
ครับ
พอออกรอวันที่ร้อยหนึ่งก็ส่งวัดเผาได้เลยนะเนี่ยร้อยวันเนี่ย
ครับ จริงๆแล้วนี่ท่านบรรณวิทย์ครับ ถ้าคุยกันแบบตรงไปตรงมาเนี่ยคนในประเทศเนี่ยไม่มีใครเชื่อนะครับว่า ท่านทักษิณท่านป่วยนะ ไม่ไม่มีใครเชื่อว่าท่านทักษิณป่วยนะครับและไม่มีใครเชื่อว่าท่านทักษิณนี่ อยู่ในขั้นที่จะต้องไปไหนมาไหนไม่ได้จะต้องอยู่โรงพยาบาล โดยไม่ออกจากโรงพยาบาลเลยไม่มีใครเชื่อ
ผมก็ไม่เชื่อครับ
แต่ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการ ร่วมมือกันเป็นขบวนการในการช่วยเหลือ ให้ บุคคลคนหนึ่งซึ่งอยู่ในสถานะนักโทษ
ครับ
ได้รับสิทธิพิเศษเหนือกว่านักโทษทั่วไป ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดความอยุติธรรมขึ้นเพราะไม่ได้เป็นไปในแนวทางที่ควรจะปฏิบัติ ให้คนคนหนึ่งอยู่เหนือกฎหมายเนี่ยนี่นี่คือเรื่องที่ สังคมเขาเรียกร้องกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะจบยังไงครับตอนนี้เพราะว่าถ้าให้ท่านทักษิณอยู่ตรงนั้นต่อกระแส ก็จะไม่เป็นผลบวกต่อรัฐบาล นี่ได้ข่าวว่าเขากำลังจะมีการก่อม็อบประท้วงเรื่องนี้กันนะครับก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลก็จะรับมืออย่างไรหลังปีใหม่ม็อบก็จะมาแล้ว
แต่เขาบอกว่าเขาไม่สนจุดไม่ติดครับเขาบอกจุดไม่ติดเนี่ยหลายคนเลยเนี่ยไม่รู้ใครบอกจุดไม่ติดสมศักดิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ
อืม
คนที่บอกจุดไม่ติดก็คือท่านสุทินนะครับสุทินคลังแสง
อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนพอสมบูรณ์เขาเองเนี่ยเขา
ครับครับ
เออสุทินนี่เขาเป็น เขาเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมหรือเป็นร่างทรงกระทรวงกลาโหมเนี่ย
เป็นรัฐมนตรีครับเป็นรัฐมนตรี
เอาเป็นรัฐมนตรีเลยเหรอ อ๋อเหรอผมเห็นผมเห็นแกไปร้องพงร้องเพลงนึกว่าเป็นร่างทรงฮะ
ครับ อืม ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องดูครับแต่ว่าเรื่องนี้นะครับมันมันจะไม่ถึงขนาดว่าจะต้องมีม็อบมาขับไล่หรืออะไรหรอกแต่ว่ามันจะสร้างบาดแผลความเจ็บช้ำของพี่น้องประชาชนในเรื่องความอยุติธรรมนี้มันจะทำให้ เกิดกระบวนการหนึ่งที่ ที่ประชาชนบางส่วนนะครับผมว่าเขาจะทนไม่ไหวกัน
ใช่ครับ
อืมเมื่อทนไม่ไหวก็ยังไม่รู้ว่าพี่น้องประชาชนจะเอ็กซ์ไซส์ยังไง
ใช่
อืม
แต่เชื่อเถอะผมมองว่าไม่มีคะแนนบวกใดๆกับรัฐบาลเลยมีแต่ติดลบจะลบมากลบน้อยหรือไม่มีฟื้นเลยนี่นี่คือสิ่งที่ผมเข้าใจนะครับ
ผมเห็นด้วยกับท่านไทกรเลยครับไอ้ตอนเนี้ย ใช่ม็อบเนี่ย สุทินก็บอกว่าจุดไม่ติดอะแต่มันก็คือโรคไขมันในเลือดยังไม่เป็นไรไขมันในเลือดเยอะ
<chuckles>
ครับ
เมื่อไหร่แล้วอุดตันสมองก็อัมพาตแดกเลยนะ
อืม
เออ
ครับ
เกิดเหตุการณ์มาหมดแล้วจะอยู่กันจะรับมือไหวหรือเปล่านี่ยังสงสัยอยู่
มันจะไปผสมกันตรงนี้ครับผสมกันใน ในเหตุการณ์ในเดือนมีในเดือนมกราคมอันนี้ผมให้ข้อมูลท่านอย่างนี้นะครับ
ครับ
ในเดือนมกราคมมันจะมีคดีสำคัญอย่างน้อยสองคดีที่กำหนดวันตัดสินแล้ว คดีที่หนึ่งก็คือวันที่สิบเจ็ดมกราคม เป็นคดีที่ตัดสินในกรณี ศักดิ์สยามชิดชอบเป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นจริงหรือไม่
อืม อ่า
ถ้าจริง หมายความว่า ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นเป็น บริษัทที่ผิดกฎหมาย
ครับ
รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นบริจาคเงินให้กับพรรคภูมิใจไทยนั่นหมายความว่า พรรคภูมิใจไทยรับเงินที่ผิดกฎหมายเพราะรู้อยู่แล้วเนื่องจากว่าบริษัทนี้เป็นเจ้าของเป็นมีเจ้าของเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและเป็นเลขาธิการพรรคด้วย
โอ้
ค่ะ
มันก็จะนำไปสู่การยุบพรรคภูมิใจไทยตามที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้ไปยื่นเรื่องนี้ไว้
อืม
กับ กกต.แล้วนะครับ
ครับ
กกต.บอกว่าเรื่องนี้รอแค่คำวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญ หากวินิจฉัยว่าหจก.บุรีเจริญคอนสตรักชั่นเป็นของศักดิ์สยามชิดชอบกระบวนการยุบพรรคภูมิใจไทยก็จะเดินหน้าทันที
โอ้โห
อ
น่ากลัวเว้ย
ืม
นี่นี่นี่คือวันที่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ถัดจากวันที่สิบเจ็ดมกราคมก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสี่มกราคมถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
นั่นคือการตัดสินในคดีถือหุ้นสื่อหรือไม่
อ๋อพิธา
ของพิธา
ของ
พิธา
ครับของคุณพิธาครับถือหุ้นสื่อหรือไม่ ถือหุ้นสื่อหรือไม่ในการตัดสินคดีของคุณพิธาถ้าปล่อยให้คุณพิธา ไม่ผิด นั่นแสดงว่าโอกาสที่คุณพิธาจะกลับมาเป็นสสในสภาก็มี และการเป็นสสในสภาของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็จะชี้อนาคตได้เลยว่าคุณพิธาจะมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งทั่วไปข้างหน้าแน่นอน
ครับ
อืม
เพราะกระแสความนิยมจะพุ่งสูงและจะนำสสพรรคก้าวไกลนี่ชนะการเลือกตั้งมากกว่าสองร้อยห้าสิบคนแน่นอนนี่ถ้าตัดสินว่าคุณพิธาไม่ผิด
ถล่มทลาย ครับ ครับ
ในทางกลับกันครับถ้าตัดสินว่าคุณพิธาผิด
ครับ
เป็นผู้ถือหุ้นสื่อ ไม่สามารถจะลงสมัครผู้แทนราษฎรได้ มันไม่ได้มีผลกระทบเฉพาะคุณพิธานะครับ
ครับ
เพราะในข้อบังคับข้อที่สิบสองของพรรคก้าวไกล ได้เขียนไว้ในข้อบังคับพรรคว่า บุคคล ที่ถือหุ้นสื่อ หรือบุคคลต้องห้ามตามมาตราเก้าสิบแปดเนี่ย ไม่สามารถที่จะเป็นสมาชิกพรรค ก้าวไกลได้
อืม
อืม
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าคุณพิธา ถือหุ้นสื่อนั่นหมายความว่า คุณพิธา ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล
ครับ
ค่ะ
เมื่อคุณพิธาไม่เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลก็แสดงว่าคุณพิธาไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล
เรียบร้อย
ค่ะ
เรียบร้อย
เมื่อคุณพิธาไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลใบส่งตัวผู้สมัครสส ของพรรคก้าวไกลสี่ร้อยเก้าสิบห้าคน
เป็นโมฆะ
ก็จะเป็นโมฆะ
เป็นโมฆะ
อืม
เมื่อเป็นโมฆะนั่นแสดงว่า คุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้งของผู้แทนราษฎรผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคก้าวไกลทั้งสี่ร้อยเก้าสิบห้าคนนั้น ขาดคุณสมบัติ
โอ้โ
อ
ขาดคุณสมื
ห
ม
บัติก็เหมือนกับคุณสิริเออไม่ใช่คุณ จิระศิระเจนจาคะนะครับ
อ๋อ
ที่ขาดคุณสมบัติตั้งแต่เริ่มต้นศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ได้รับเลือกตั้งเลย เพราะขาดคุณสมบัติ
โอ้โห
จะมีสส ของพรรคก้าวไกลในสภานี่ตอนนี้มีอยู่ประมาณสี่ร้อยสี่สิบแปดคนเนี่ย หายไปจากสภา
อืม
นี่นี่คือสิ่งที่มันจะไปผสมโรง กับเรื่อง ของนักโทษเทวดาไง
ค่ะ
อืม
เพราะกระแสของนักโทษเทวดานี่จะเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นและผมเชื่อว่าในกรมราชทัณฑ์จะไม่มีใครกล้าใช้ระเบียบเอานักโทษเทวดาไปขังไว้ที่บ้านนะครับใครจะกล้าเซ็นน่ะ
อืม
ใครจะกล้าที่จะ เอ่อเป็นหนังหน้าไฟเรื่องนี้
อืม
คนพูดท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยท่านเป็นรองนายกนะครับวันนี้ท่านไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้ว
อืม
คนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคือท่านทวีสอดส่อง
ฮะทวีสอดส่อง
เดี๋ยวนี้ท่านทวีสอดส่องนี่มารับเผือกร้อนเรื่องนี้
ครับ
อืม
แล้วท่านสมศักดิ์เทพสุทินยุให้กระทรวงยุติธรรมทำนี่กระทรวงยุติธรรมทำก็ท่านสมศักดิ์ไม่ผิดนี่เพราะไม่ได้ดูแลกระทรวงยุติธรรมแล้วเนี่ย
อืม
นะ สถานการณ์สองสถานการณ์นี้มันจะมาผสมลงกันทันที
ครับ
ถ้าตัดสินว่าคุณพิธา ถึงหุ้นสื่อสสพรรคก้าวไกลทั้งพรรคหลุด
เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ
จากตำแหน่ง ทุกคน
ครับ
นี่นี่จะเกิดอะไรขึ้นครับในเดือนมกราคมอ่ะ
อืม
อืมนี่ต้องให้ท่านบรรณวิทย์เนี่ยไป scenario ต่อนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ โอ้โห
อืม
เกิดความวุ่นวายทางการเมืองแน่นอนครับแล้วเกิดช่องว่างเกิดการไม่ยอมรับโอ้โหมึงเอ้ยดูไม่จืดเลยจะมีม็อบมาชนม็อบอุ้ยสนุกสนาน
เนี่ยผมถึงบอกท่านรัฐมนตรีกลาโหม แล้วก็รัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยหลายคนผมอยากให้มีสายตาที่ยาวไกล ไม่อยากให้มองเห็นเฉพาะหัวแม่เท้าของตนเอง
อืม
ไม่อยากให้มองว่าที่พูดไปเพื่อเฉลี่ยเพื่อจะได้มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีต่อทั้งที่จริงแล้วสถานการณ์มันไม่ใช่อย่างที่คนเหล่านั้นคิด
อืม อืม
สถานการณ์มันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสถานการณ์มันมาจุดและมันมาผสมโรง กันทั้งหมดนะครับ
ครับ
ให้ให้ท่านบรรณวิทย์ลองจินตนาการต่อเลยว่าถ้าวันนั้นนักโทษ ชายทักษิณย้ายจากโรงพยาบาลไปอยู่ที่บ้าน หรือ ยังอยู่ที่โรงพยาบาลต่อและกระแสที่ทางกรรมาธิการตำรวจจะไปดูสิเพราะว่าท่านรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าชั้นสิบสี่ไม่มีห้องพิเศษเป็นห้องทั่วไป
จริงเหรอ
เห็นไหมครับ
ชั้นสิบสี่นี่
เอาท่านท่านตอบในสภาแบบนี้ครับ
ชั้นสิบสี่เนี่ยมันห้องเฉพาะผบตรและอดีตผบตรและอดีตอธิบดีกรมตำรวจนะครับ รองยังอยู่ไม่ได้เลยครับไทยกร
เอ่อแต่ว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตอบกระทู้ถามในสภายืนยันว่าชั้นสิบสี่ไม่ใช่ห้องพิเศษ
อ้าวไอ้วี
เป็นห้องดูแลทั่วไป
ไอ้วีเหรอ
ครับตอบอย่างนั้นจริงครับ
เออ
เมื่อวานนี้กลางสภาผู้แทนราษฎร
อะไรวะ สงสัยไอ้ไอ้วีกินยาไม่ได้เขย่าขวดนะมึง
แม้ท่านก็ต้องพูดไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าท่านพูดว่ามันเป็นห้องพิเศษมันก็จะขัดกับกฎกระทรวง
ครับ
ข้อที่สาม
อืม
อืม
ที่เวลาเอาผู้ต้องขังไปรักษา เรือนจำไปรักษานอกเรือนจำเขามีข้อห้ามว่าห้ามผู้ต้องขังนอนในห้องควบคุมพิเศษให้
อืม
ค่ะ
นอนรวมกับผู้ ป่วยทั่วไป
อืม
อืม
เว้นแต่ ต้องไปควบคุมพิเศษในกรณีป่วยโรคจิตไปโรงพยาบาลบ้าอย่างนี้เอาไปควบคุมห้องพิเศษได้เพราะอาละวาดแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยโรคอื่นให้ไปนอนรวมกับผู้ป่วยทั่วไป
เออ เออ
นี่นี่เขียนระบุไว้ชัดเจนครับตีความได้อย่างนี้เลย
อ๋อ โอ้ยุ่ง
นี่ผม
ใช่ค่ะ
ผมถึงบอกว่านะครับเรื่องนี้นี่เราจะช่วยคนคนหนึ่ง เราไม่ใช่เรานะรัฐบาลจะอุ้มคนคนหนึ่งจะอุ้มนักโทษเทวดาทำให้กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดมันบิดเบือนบิดเบี้ยวเนี่ย ผมก็ถามว่าความรู้สึกของคนไทยมันจะขาดผึงตรงไหนมันจะขาดผึงตรงวันที่ยี่สิบสี่ มกราคมนั่นน่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าปล่อย ถ้าคุณพิธาไม่ผิดก็เท่ากับว่ามอบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับคุณพิธาเลย
ครับ
อืม ใช่
หรือว่าถ้าให้คุณพิธาผิดก็เท่ากับว่าโลกสสพรรคเพื่อไทย ทั้งสภา โลกออกหมดเลย
ครับ
ความคับแค้นทางจิตใจมันสั่งสมสั่งสมสั่งสมมาเนี่ยนี่ผมจึงอยากจะให้ท่านบรรณวิทย์เนี่ยลอง
อืม
ประเมินสถานการณ์ดูว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นอย่างไร
เออเป็นอย่างนี้ก็ต้องเรียนท่านไทกรว่าข้าวสารอาหารแห้งเอาเก็บสำรองไว้ที่บ้านหน่อยครับ <laughs>
<chuckles>
อ่า
ครับผม
ครับ โอ้โหนี่น่ากลัวนะครับท่านไทกรเรื่องนี้เนี่ยดูว่าไม่ได้เรื่องแต่ได้เรื่องนะครับแต่ได้เรื่องเลย
ครับ
เท่าที่ท่านไทกรได้กรุณายกปัญหามาเนี่ยผมตอบได้คำเดียวครับ
ครับผม
if I L if I L
ครับ
อืม
เออ
ครับผม
เออโอ้โหน่ากลัวมากเลย
คือนี่ นี่แค่เฉพาะในเรื่องที่จะต้องมาติดตามกันในช่วงเดือนมกราเนี่ย ถือได้ว่าเป็น สอง คดีใหญ่เลยนะคะ ที่จะต้องมาติดตามกัน
ครับ
แต่ อันนี้ก็ยังไม่รวมถึงในเรื่องของเนี่ย เดือน เดือนธันวาคมก็ถือว่าเป็นธันวาเดือดเหมือนกัน ในเรื่องของทางรัฐบาลปัจจุบันเองมีเรื่องไม่เว้นแต่ละวันเลย
ใช่ ใช่
หรือแม้กระทั่งล่าสุดที่ทางคุณไทกรเองนั้นได้มีการไปจี้ทางปปช.เกี่ยวกับในเรื่องของท่านนายกเองเหมือนกัน
เออเห็นปปชท่านไปกับท่านสมบูรณ์ทองบุราณปว่าว่าไงครับแล้วก็วีระเขาก็โกรธปปชอยู่ว่าเขาขอเอกสารไม่ยอมให้เขาอ่ะ
ครับ ครับคือไอ้ไอ้เรื่องนี้นี่ผมเห็นว่าตั้งแต่ที่คุณศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยไปยื่นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
ครับ
ค่ะ
และเป็นเรื่องที่ไม่มีความซับซ้อนอะไรนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ในห้องประชุมสสพรรคเพื่อไทยคนที่เข้าประชุมมีสส และหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คืออุ๊งอิ๊งชินวัตร
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านอยู่ในที่ประชุมและท่านก็ได้ลุกขึ้นพูดและท่านก็พูดอย่างที่เขาไปร้องนั่นนะครับว่า คนที่ขอตำแหน่งผู้กำกับไปนี่มีทั้ง ผิดหวังและสมหวังที่ขอตำแหน่งไปในห้องนี้เพราะมันเยอะเหลือเกินในห้องนี้ขอตำแหน่งไปอ่ะ
ค่ะ
ห้องนี้ก็คือห้องที่ประชุมสสของพรรคเพื่อไทยไงครับ
อืม
ในสถานการณ์ก็คือมันเป็นการพูดแล้วเป็นการยอมรับว่ามีการกระทำผิด รัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วรรคสามและ รัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบหก วรรคสองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ
ครับ
ดังนั้นนี่ถ้าหากว่าคณะกรรมการปปชนี่ยังโอ้เอวิหารลายอยู่
ค่ะ
เอ่อไม่ยอมที่จะจัดการเรื่องนี้เนี่ยซึ่งผมไปถามนะครับว่าเมื่อไหร่จะตั้งคณะกรรมการเมื่อไหร่จะสอบ เออ เออเขาก็ยังอึกอึกกักอยู่ นี่มันทำให้เราเห็นว่า เรื่องนี้นี่มันชักจะไม่ชอบมาพากลนะครับท่าน
ครับ
ค่ะ
เพราะมันมีแหล่งข่าวของผมที่อยู่ในกลุ่มเคลื่อนไหวแนวร่วมของเพื่อไทยบอกว่าเขาวิตกกังวลในกรณีนี้ เขาต้องจัดการใช้คำว่าอุด
อืม
ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะครับ เขาบอกว่าจะต้องอุดปปชให้ได้
ค่ะ
ให้ปปชไม่เคลื่อนเรื่องนี้เพราะถ้าเคลื่อนไปนี่มันไม่ต้องสอบสวนอะไรมาก มันสอบสวนเฉพาะ ว่าเป็นเสียงของนายเศรษฐาจริงหรือไม่พูดอย่างนี้จริงหรือไม่
ครับ โอ้ยได้ยินกันทั่วเมืองแล้วออกมาบอกว่าไม่ได้หมายถึงผู้กำกับเลยหมายถึงงานโอ้ยไอ้เวรไม่มีใครเขาเชื่อหรอก
อืม
น่ากลัวนะครับ
นั่นนะครับนี่
ครับ
นี่นะครับท่านคือถ้าหากว่าเราปล่อยปละละเลยเรื่องนี้ไปนะ มันยิ่งจะทำให้มันเกิดความบิดเบี้ยวขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
ยิ่งจะต้องสะสมปัญหา คือที่ผมไปนี่ ถ้าเป็นบุคคลอื่นนี่ผมก็ยังพอที่จะเว้น ว่า น่าจะให้โอกาส ได้ดำเนินกระบวนการ ไปตามที่ปปชอาจจะซื้อเวลาหรืออาจจะยืดเวลาได้แต่นี่คนกระทำผิดเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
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 นายกรัฐมนตรีคือผู้บังคับบัญชาลำดับหนึ่งของข้าราชการทั้งหมดนะครับ
อืม
ใช่ครับ
เกือบสามล้านกว่าคน
ครับ
นายกรัฐมนตรีคือ ลำดับหนึ่ง
อืม
ดังนั้นเราจะปล่อยให้คนที่มีความสำคัญเป็นลำดับหนึ่งของข้าราชการทั้งหมดกระทำความผิดได้โดยที่ไม่มีใครกล้าทำอะไรเลยนั่นแสดงว่าเราล้มละลายด้านระบบยุติธรรม เหมือนกรณีของ
เรียบร้อยเลย ครับ
นักโทษชายทักษิณเนี่ยถ้าเราปล่อยไปก็หมายความว่า
ครับ
กฎหมายทั้งระบบเนี่ยมันพังพินาศเพราะคนคนเดียว
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วคน
เหมือนกรณีของท่านนายกเศรษฐาธรรมนี่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยแสดงว่าระบบยุติธรรมในประเทศนี้ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญนี่มันล้มไปเพราะคนคนเดียว
ครับ ใช่
อืม
แล้วจะมีหลายคนไปติดคุกแทน
อืม
ใช
อืม่
ครับดังนั้นผมจึงต้องไปขอให้ปปชเขาเร่งเรื่องนี้นะครับ
อืมโอ้เอาเลยครับ
เพราะว่ามันไม่เรื่องมันไม่ไม่ต้องสอบอะไรนะครับท่านครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
มันไม่ต้องสอบอะไรเลย
ใช่ครับ ครับ
มันมันสอบแค่ว่าพูดจริงไหมเป็นลูกของท่านนายกเศรษฐาไหมคิดภาพตรงกับเสียงเป็นเสียงท่านไหมพิสูจน์แล้วการพูดอย่างนี้เข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงผิดมาตราหนึ่งแปดห้าวงเล็บสามผิดมาตราแปดสิบหกวรรคสองของรัฐธรรมนูญไหม
เออ
อืม
นี่คือสิ่งที่เราต้องการถ้าปปชเห็นว่าไม่ผิดก็ให้แถลงอย่างเป็นทางการมาว่าไม่ผิด
ค่ะ
เออ
แต่ถ้าผิดก็ต้องชี้มูลว่าผิดส่วนชี้มูลแล้วจะไปต่อสู้กันในศาลจะไปอ้างอย่างไรก็ก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่งแต่ต้องการให้องค์กรอิสระเนี่ยได้เป็นอิสระจริงๆตามชื่อนะครับว่าไม่ใช่ว่าพอข้าราชการลำดับสามระดับสาม
ใช่
สี่ สามทำผิด สี่ ห้าทำผิดเร่งรีบชี้มูลแต่พอเป็นนายกรัฐมนตรีก็โอ้เอวิหารลายอยู่อย่างนี้
อืม
มันเกิดความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นนะครับ
นี่แหละครับเกิดการแตกแยกในสังคม
อืม
ครับผม
ค่ะ เห็นบอกว่าวันที่ทางคุณไทกรนั้นเข้าไปจี้กับทางปปชเห็นบอกว่าเอกสารยังไม่ได้มีการจำแนกเลยใช่ไหมคะตรงนี้ถือว่าช้ามากเลย
ใช่ครับยังยังยังอยู่ที่ส่วนจำแนกอยู่
เออ อืม
ซึ่งผมไม่เชื่อนะว่าทำไมเขาจำแนกไม่ได้
อืม
เอกสารไปยื่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
ค่ะ
และเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่อื้อฉาวทั้งบ้านทั้งเมืองแต่ปปช.กับยังเอาหนังสือไว้อยู่ที่ส่วนของการจำแนก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีคำวินิจฉัยว่าการกระทำของนายกรัฐมนตรีผิด
ค่ะ
ต้องออกจากตำแหน่ง
แน่นอน
มันก็ออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ใช่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ยปปช.ได้ทำความเสียหายอะไรล่ะครับประธานโทษครับนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่ง มีการออกคำสั่งมีการประชุมมีมติอะไรที่มันเสียหายกับประชาชนแล้วใครจะรับผิดชอบ
นั่นน่ะสิครับแล้วคำสั่งมันตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับแล้วที่ท่านบินไปยังไป ญี่ปุ่นบางอะไรอ่ะ เอาเงินมาคืนด้วยนะครับ
อืม
ครับนั่นน่ะข้อตกลงที่นายกรัฐมนตรีไปตกลง
ค่ะ
ข้อตกลงที่ไปตกลงกับอเมริกาไปตกลงกับซาอุดีอาระเบียไปตกลงกับจีนไปตกลงกับญี่ปุ่นเนี่ย แล้วมันเกิดความเสียหายขึ้นใครจะรับผิดชอบนะครับ
อืม
ก็เศรษฐาดิครับมา แต่เศรษฐาเขาก็ไม่รับหรอกครับเตรียมตัวเพจหรือเปล่าเออ
ครับผม
ครับโอ้โหนี่น่ากลัวทั้งนั้นนะ
ใช่ค่ะ
น่ากลัวทั้งนั้นเลย แต่ละเรื่องเนี่ยโอ้โห
ครับผม
ค่ะ
โอ้ยแย่จัง
ค่ะ คุณไทกรคะ
ก็ก็ฝากครับผม
ค่ะ นับจากนี้ค่ะ ทางคุณไทกรนั้นจะมีการดำเนินเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ ทั้งในเรื่องของที่มีการไปจี้ทางปปชด้วย แล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยค่ะ
ผมจะ ผมจะสอบถามไปที่ทางกกต ประธานโทษครับผมจะสอบถามไปที่ปปชก่อน
ปปช
ค่ะ
ครับ
ว่า ดำเนินการจำแนกเรื่องนี้แล้วอย่างไร
ค่ะ
ถ้าหากยังไม่ทำก็จะทำหนังสือเตือนไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อืม
หลังจากนั้นผมก็จะพิจารณาดำเนินคดีกับคณะกรรมการปปช ฐานจงใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ค่ะ
ดึงเรื่องนี้ ให้ช้า และในปีหน้านี่ผมกำลัง ปรึกษากับทีมกฎหมายอยู่ว่าจะไปดำเนินคดีกับนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ในความผิดหาเสียงโดยหลอกลวง
ค่ะ
โอ้
หาเสียงหลอกลวงก็คือว่าไปหาเสียงว่าจะแจกเงินดิจิทัล
อืม
เออ
หนึ่งหมื่นบาท
เออ
แล้วไปรับปากประชาชนทั่วประเทศว่าเงินที่จะเอามาแจกนั้นไม่มีการกู้แม้แต่บาทเดียว
ได้ยินจำแม่นเลย
อืม
แล้วออกทีวีช่องสิบสามตลอดไม่กู้ไม่กู้แต่นะกู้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 ไอ้เวร
ครับ ครับ
อืม
แล้วพอถึงขั้นตอนปฏิบัติกลับมากู้เงิน
เออ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าสิ่งที่พูดไปกับพี่น้องประชาชนมันเป็นการหลอกลวง
ค่ะ
ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นใครจะรับผิดชอบนะครับ
อืม
ค่ะ
นี่นี่คือสิ่งที่เราต้องดำเนินต่อไปนะครับแต่ก็รอเป็นปีหน้าเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ย ความผิดเนี่ยมันก็สำเร็จแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนื่องจากว่านายกเศรษฐานี่ท่านเพิ่งแถลงวันที่สิบพฤศจิกายนว่าเรื่องนี้จะต้องกู้
ค่ะ
พอเรื่องนี้จะต้องกู้ท่านเพิ่งส่ง หนังสือไปถาม
กฤษฎีกา
ทางกฤษฎีกาครับว่า
ครับ
ค่ะ
เรื่องการกู้เงินโดยอาศัยเหตุฉุกเฉินหรือไม่ฉุกเฉินเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง
อืม
นะครับนี่ที่ท่านถามไปอย่างนี้อยู่
อืม
ไม่ได้
ซึ่งถ้าหนังสือตอบ
ครับ
ตอบมาแล้วก็จะได้ดำเนินการ
เออดีเพราะว่าท่านไม่ได้ไปขอพระราชบัญญัตินะใครขอไม่ได้ขอไปกู้เงินนะเพราะพ่อพ่อ
อืม
ลูกพี่สมพงษ์อ่ะเขาบอกแล้วบอกเอ้ยเขาถามเฉยๆว่ากู้ได้ไม่ได้เขายังไม่ได้บอกเลยว่าจะทำพระราชบัญญัติขึ้นไปให้ดูว่าได้ไม่ได้เออ
ค่ะ
เนี่ยคือคือความผิดมันยังไม่สำเร็จเท่าไหร่ดิผมยังรออยู่ถ้าวันไหนที่ตัดสินใจกู้นี่ผมก็จะดำเนินคดีกับนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะครับ
ครับ โอ้ดีครับผมช่องสิบสามเป็นกำลังใจให้เลยจะรีบไปถ่ายทอดสดเลยเอ
ค่ะ ค่ะ
อเพราะรักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศนะครับ
ครับผมครับ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะ
ครับ
ต้องขอขอบคุณคุณไทกรค่ะ
ขอบพระคุณท่านไทกรเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ครับครับขอบพระคุณครับทั้งสองท่านครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละแหมจริงๆไทกรจะมาออกแต่ห้าโมงเย็นแล้วแต่ปรากฏว่าเกิดเหตุฉุกเฉินไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ใช่ค่ะเกิดเหตุฉุกเฉิน
สงสัย
ค่ะ
ไปร้องมาเขาตามเบิร์ดกะโหลก <laughs> อ้าวเวลาหมดแล้วอย่าลืมนะครับหนาวมาแล้ว
ค่ะ ใช่ หนาวมาแล้วค่ะ
หนาวมาแล้ว
ก้านตอง
เครื่องดื่มก็ต้อง Happy People Fresh ช่องสิบสามสยามไทย
<chuckles> ใช่
ป้องกัน
โควิด
โควิด
ป้องกันฝุ่น
ฝุ่น พี เอ็ม
สองจุดห้า
ป้องกัน ภูมิแพ้
ใช่
ดื่มเลยครับเอาละครับขอให้ทุกท่านแข็งแรงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ